เจริญพรสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาชม ช่องมหานครข่าว หรือมหานครทีวี ซึ่งเป็นช่องข่าวชื่อดัง ของเมืองไทยเรา อาตมาภาพพระอธิการสาครสาคโรเจ้าอาวาสวัดเนินทอง ตำบลไผ่สลีอำเภอไผ่สลีจังหวัดนครสวรรค์ ก็สังกัดมหานิกายนะครับคณะคณะสงฆ์มหานิกาย อาตมาภาพนี้ บวชเมื่ออุปสมบทเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับก็บวชมาได้ ยี่สิบเก้า พรรษาแล้ว นะครับตั้งแต่บวชก็อยู่กับ พระครูนิยมธรรมประยุทธ์ อดีตเจ้าวาดนะครับซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดองค์แรกอาตมาภาพเป็นเจ้าวาดองค์ที่สอง สำหรับพระครูนิยมธรรมประยุทธ์หรือหลวงพ่อประคองเจ้า อดีตเจ้าวาดวัดเนินทองนี้ท่านเป็นพระเกจิ ก็มีชื่อมีเสียง พอสมควรเรียกว่าเป็นพระเกจิภูธร คือมีชื่อเสียงในละแวกอำเภอจังหวัดนี้ ซึ่งพระครูนิยมธรรมประยุทธ์หรือหลวงพ่อประคองนั้นท่านสืบสายวิชาคมมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอำเภอตาคียังนครสวรรค์ ในระหว่างหลวงพ่อประคองท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็ช่วยเหลือญาติโยมสาธุชนที่มาพึ่ง โดยการดูดวงให้ทำน้ำมนต์ลดน้ำมนต์ให้ และท่านก็ยังได้ออกวัตถุมงคล ตามสายครูบาอาจารย์ก็คือหลวงพ่อเดิมเป็นต้น เป็นต้นครูบาอาจารย์นะครับก็มีหลายอย่างมีทั้งมีดหมอมีทั้งพระสมเด็จ แต่ตัวหลวงพ่อประคองท่านเองก็มีรูปหล่อสองรุ่นด้วยกัน นะครับเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วก็อาตมาภาพซึ่งอยู่กับท่านมาตั้งแต่บวชเลยก็ สืบทอดด้านวิชา หมอดูอาคมอะไรต่างๆก็พอได้เป็นที่พึ่งของญาติโยม ในละแวกอำเภอนี้ได้นะครับก็คือ ก็เป็นพอเป็นที่พึ่งในระดับหนึ่งญาติโยมแต่เนื่องจาก ยุคสมัยหลวงพ่อประคองกับยุคอาตมานี้มันคนละยุคกัน เพราะว่าเศรษฐกิจอะไรต่างๆชีวิตผู้คนนั้น ทำให้ทุกคนนี้ได้สนใจตัวเองมากขึ้น ก็เลย มีปัญหาอะไรมาหาอาตมาอาตมาก็ ใช้ในวิชาวิชาที่ร่ำเรียนมาต่อจากหลวงพ่อนั่นแหละก็บรรเทาความ ทุกข์ใจอะไรของญาติโยมไปแต่หากว่ามันหนักเกินไปอาตมาก็ใช้ธรรมะ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าให้กำลังใจเขาเพราะว่าอาตมานี่ก็ศึกษาพระไตรปิฎก มาตลอดทั้งชีวิตที่บวชเหมือนกันก็เลย อาตมามองไม่เห็นว่าธรรมะไหนจะสู้ ปัญหาชีวิตในปัจจุบันได้เท่าธรรมะของพระพุทธเจ้าโยมทั้งหลาย นะครับก็ขอให้ญาติโยมนี้ใช้ชีวิตไปหาเงินหาทอง ดำรงชีวิตไปนะครับอย่าได้ไปทอดทิ้งครอบครัว เออนะครับในจักรวาลโลกใบนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ค่อยได้มากนัก นะครับก็มีเพียงครอบครัวนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ลูกเมียในสิ่งนี้เราทำขึ้นมาได้นะครับเราก็ทนุถนอมครอบครัวฟูมฟักครอบครัว โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เศรษฐกิจเมืองไทยหรือเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยชะลอตัว นะสาธุชนทั้งหลาย อย่าไป เครียดอะไรมากญาติโยม ถึงเวลานอนก็นอนถึงเวลากินก็กินถึงเวลาเที่ยวก็เที่ยวกันบ้างนะมันจะได้ไม่ต้องเครียดใหญ่ นะครับเรามาแล้วก็บ้านเมืองเรานี้จะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งซึ่งยังแก้ไม่ได้ ปัญหาที่ว่านี้คือปัญหายาเสพติดโยมทั้งหลาย เพราะว่า ลูกหลานเราตกเป็นทาสยาเสพติดกันเยอะ นะครับซึ่งรัฐบาลก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วมีปัญหาเข้ามาใหม่คือปัญหาคือพนันออนไลน์ ลูกหลานเราก็ลุ่มหลงกัน ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับก็พยายามแก้ปัญหากันไปก็อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายสาธุชน เออได้เหลียวดูลูกหลานบ้างนะครับเออไอหาเงินมันก็รู้ก็ใจทำงานหาเงินอยู่แต่ก็ ควรจะมองลูกหลานบ้างนะครับอย่าให้ อย่าให้ตกไปเป็นทาสของการพนันออนไลน์อย่าได้ตกเป็นทาสของยาเสพติดแต่ถ้าเข้าไปแล้วก็ เออให้ใช้ความรักนะครับญาติโยมทั้งหลายใช้ความรักความเข้าใจ เออแล้วเพื่อดึง ลูกหลานเรากลับออกมาจาก ยาเสพติดออกมาจากการพนันออนไลน์นะญาติโยมนะก็ขอให้กำลังใจญาติโยมทั้งหลายว่าเอาเถอะ ลูกหลานเรามันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่ในความคุ้มครองเรานั่นแหละแต่ถ้าหากว่ามันหลงผิดเราก็ให้ใช้ความรักพุทธองค์ทรงตรัสว่า ให้ใช้ความรักความเข้าใจกัน นะครับเราจะได้ดำรงชีวิตอยู่ในท่ามกลางสังคมแบบนี้ เศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ปัญหาต่างๆที่ถาถม โจมตีครอบครัวเราเนี่ยแบบนี้นะอย่างที่อาตมาพูดนะก็คือปัญหาสองอย่างคือปัญหายาเสพติดกับพนันออนไลน์ นะครับก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายถ้ามีลูกมีหลาน ก็เออให้ใช้ความรักความเข้าใจนะครับจะไป ไปซ้ำเติมมันใหญ่มันก็ไม่ดีโยมให้กำลังใจให้ลูกหลาน ก้าวพ้นยาเสพติดได้นะครับทางรัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจนะรัฐบาลก็ มาทางคณะสงฆ์เขาก็มีนโยบายให้คณะสงฆ์นี่ช่วยเหลือ ยาเสพติดติดอะไรบางคนติดยามาหาอาตมาอาตมาก็ รดน้ำมนต์ให้อะไรให้บางทีก็จับบวช เพราะว่าเนินทองนี่บวชปีละหนึ่งครั้ง คนไหนมีปัญหายาเสพติดก็เอาจับบวชอะไรเงี้ยบางคนก็เลิกได้บางคนก็ยังเลิกไม่ได้ ก็มันธรรมดาเนาะกรรมของคนเรามันก็ ทุกคนเกิดมาก็อยากมีความสุขเนาะก็มันเป็นอย่างนี้อาตมาก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ แล้วก็ในวันนี้ที่ ผู้ดำเนินการมหานครข่าวมาสัมภาษณ์อาตมาเนาะท่านก็รู้จักอาตมาดีรู้จักมาตั้งแต่อาตมาบวชใหม่ๆนะครับ อาตมาภาพก็รู้จักพวกเขา นานแล้วนะครับก็เลยมาสัมภาษณ์กัน ทุกวันนี้อาตมาภาพก็อยู่เป็นที่พึ่งของสาธุชนที่มีปัญหาเรื่องโชคชะตา มีปัญหาชีวิตแก้ไม่ได้อาตมาก็ใช้วิชาของครูบาอาจารย์ นะครับก็ช่วยกันไปนะครับศาสนาเรามันก็อย่างนี้แหละญาติโยมชีวิตพวกเรามันก็อย่างนี้นะครับก็ ก็ช่วยเหลือกันไปช่วยเท่าที่ช่วยได้อย่างพุทธองค์ทรงตรัสว่า พวกเธอทั้งหลายจงไปเกื้อกูลสัตว์โลกนะท่านว่างั้นนะครับญาติโยมทั้งหลายธรรมะของพระพุทธเจ้านี้ เกื้อกูลสัตว์โลกพวกเราก็คือสัตว์โลกนะครับคือเป็นมนุษย์นะครับก็ ใครมาหาอาตมาทุกวันนี้อาตมาก็ใช้ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าให้กำลังใจเขาเป็นส่วนใหญ่แต่คนไหนเจ็บป่วย ก็จะบอกให้ไปหาหมอหาโรงพยาบาลก่อน เออถ้ามันนั่นจริงๆเราก็ให้กำลังใจเข้าไป แล้วก็วันนี้ท่านผู้ดำเนินการข่าวมหานครข่าวก็ได้มา ให้เกียรติอาตมาได้สัมภาษณ์เพราะว่าตั้งแต่บวชมา ยี่สิบเก้าพรรษานี้ ไม่มีใครมาสัมภาษณ์อะไรเลยนะครับก็อยู่กันแบบอยู่กับชาวบ้านธรรมดาจริงๆญาติโยม เพราะว่าอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นี้ เป็นอำเภอที่ค่อนข้างที่จะภาษาชาวบ้านเนาะก็เรียกบ้านนอกนะครับ แต่ก็ชาวบ้านก็ รักใครกลมเกลียวกันดี ปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านเนินทองก็ไม่ค่อยมีมากนัก นะครับก็คนรักใครกันดีผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนก็ สนใจดีเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอาตมาก็นำหน้าที่ของ ของเจ้าอาวาสนะครับสำหรับวัดเนินทองนี้นะปัจจุบันนี้มีพระสงฆ์อยู่ด้วยกันสี่รูปด้วยกันนะครับรวมทั้งอาตมาด้วยนะครับ อาตมาบวชทุกปีนะครับก่อนเข้าพรรษาก็จะจัดบวช นะครับบางคนก็เมียทิ้งก็มาบวชได้นะญาติโยมแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น จะเป็นคนที่ภรรยาทิ้ง แล้วก็อาตมาก็ชวนมาบวชมาสวดมนต์ไหว้พระกัน เออมาสวดมนต์มาได้นั่งสมาธิบ้างสงบจิตสงบใจ ลาสิกขาไปก็ไปหาเมียใหม่นะครับส่วนใหญ่แล้วที่ลาสิกขาไปก็จะได้เมียใหม่กัน ทุกคนนะครับคือไม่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 หวนกลับของเก่า มุ่งใช้ชีวิตต่อไปเพราะอาตมาจะสอนเขาให้ใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า นะญาติโยมนะสำหรับพระสงฆ์ที่ลาสิกขาไปก็ ดีกันทุกท่านนะครับเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ก็จัดบวชอีก ก็อยู่อย่างนี้แหละก็เพื่อบำรุงศาสนาเพื่อจรรโลงศาสนาให้อยู่คู่กับประเทศไทยอยู่กับ ประชาชนคนไทยต่อไปนะญาติโยมนะ แม้ว่าประเทศไทยเหล่านี้จะมีหลายศาสนาเหมือนกันแต่ก็แล้วแต่ชอบ ชอบศาสนาไหนอะไรมันเหมาะแก่ตัวเองก็นับถือไปปฏิบัติไปตามหลักศาสนาของเขา นะครับไม่ว่ากันนะครับสำหรับบ้านเนินทองนี่มีศาสนาเดียวคือศาสนาพุทธ นะครับอย่างบางหมู่บ้านในประเทศไทยก็มีหลายศาสนา ก็ชีวิตก็เป็นแบบนี้นะขอสัมภาษณ์ไว้เท่านี้ หรือสำหรับญาติโยมท่านใดมีปัญหา นะครับมีปัญหาชีวิตไม่รู้จะปรึกษาใครก็มาหาอาตมาได้นะครับที่วัดเนินทอง ตำบลไพศาลีอำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับเบอร์โทรที่จะติดต่ออาตมาอาตมาก็ขอบอกสักหน่อยนะก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด สอง สอง เจ็ด นะครับ หรือถ้าใครฟังไม่ทันก็ติดต่อกับช่องนี้ช่องมหานครข่าวก็ได้ว่า พระธิการสาครวัดเนินทองตำบลไพศาลีอำเภอไพศาลีนั้นจะติดต่อท่านอย่างไร หนทางไปมาหาท่านยังไงก็ติดต่อกับผู้ดำเนินการช่องมหานครข่าวได้ ก็ขอเจริญพร